สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยค่ะ ในคลิปนี้สาวภูพานก็มีแนวทางของเดิมพันล่าสุดนะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้องเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะค่ะ พี่น้องคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางก็ขอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่นอนค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวภูพานนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันต์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กะ แอดไลน์สแกนไลน์ คิว อาร์ Code สาวภูพานได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะกะจะอยู่ต้นคลิปนะคะไลน์กะหยุดวิดีโอกะ แคปหน้าจอไว้บันทึกนะคะ ไปสแกนไลน์เพิ่มเพื่อนกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้เนาะค่ะ สาวภูพานก็มีแนวทางของ เดิมพันล่าสุดเนาะค่ะ พี่น้องเอามาแบ่งปันทางช่องนะคะ เอาเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะ พี่น้องใกล้เลขจะออกแล้วเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอานี่ค่ะพี่น้องงวดวันที่หนึ่ง มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะสองตัวบนเพิ่นให้มาที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะคะ ส่วนสามตัวบนเพิ่นให้มาที่ หก เก้าศูนย์ หก เก้าสอง หก เก้าสี่ เอาค่ะ ถ้าท่านใดมักชอบตามแนวทางเดิมพันล่าสุด พี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ สองตัวบนเพิ่นจะให้มาหลักสิบเนาะค่ะ พี่น้องเป็นเก้านะคะ ส่วนสองสามตัวบนเพิ่นให้หลักร้อยเนาะค่ะ เป็นหกหลักสิบเป็นเก้านะคะ เอาพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ สองตัวบนก็มีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ สามตัวบนเพิ่นให้มาหก เก้าศูนย์ หก เก้าสอง หก เก้าสี่ เอาถ้าท่านไหนมักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สาวภูพานก็หามาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ส่วนเลขเก้าสี่นี่ก็จะดังอยู่เนาะค่ะ พี่น้องสาวภูพานก็เห็น ดังอยู่นะคะเก้าสี่เนาะ ท่านไหนที่ บ่มักบ่ชอบกะ ผ่านไปก่อนเด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ พี่น้อง เอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหกเนาะค่ะหวยก็จะออกแล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบตรงใจจังใดกะพี่น้องก็เอาไปพิจารณานะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อเลขเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องมาเบิ่งสองตัวล่างกันค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะสองตัวล่างเพิ่นให้มา หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะก็มีสามหางน้ำกันเนาะค่ะกะหลักสิบก็จะเป็นหนึ่งนะคะ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบตามแนวทางของเพิ่นก็เอาไปพิจารณากันนะคะ ส่วนเลขหนึ่งห้านี่ก็จะดังอยู่เนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหกเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่สามหางนำกันนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดจะเป็นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ หรือว่ามันจะออกตัวเก่ากับบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็เป็นหวยสัญจรพร้อมนะคะ ถ้าท่านใดมักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ออกหนึ่งศูนย์หก สองงวดก็ยังออกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นับภาษาอีหยังกับหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะ หนึ่งศูนย์หกออกต่อกันก็ยังมีนะคะ มันบ่มีผู้ใดรู้ว่ารัฐบาลจะออกตัวใดเนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เอาพี่น้องก็ลองแคปหน้าจอไว้ค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งหรือว่าเบิ่งซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อค่ะ สาวภูพานก็หามาเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ผิดถูกจังใดกะ เฮากะจังไปลุ้นกันเนาะค่ะ ถูกแนวทางมีข่าวมีหลุดนะคะ เอาค่ะพี่น้องเฮาไปเบิ่งหมายเลขพิเศษกันค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นให้มาที่ สามสี่สี่ สามสี่ สี่สี่ เอาค่ะ อันนี้ก็เป็นหมายเลขพิเศษนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปจัดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนเลขสามเนี่ยก็จะไปตรงกันกับเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งสามนะคะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ลองเอาไปพิจารณากันค่ะ สามสี่สี่สามสี่สี่ มันก็จะเป็นเลขอยู่แค่ซ้ำนี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นตัดออกมาให้นะคะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเด้อค่ะ พี่น้องคะ ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรวยๆปังๆเนาะค่ะ ขอให้มันมานกันทุกคู่ทุกคนนะคะ เอาค่ะ บันทึกหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจกับแนวทางที่พี่น้องมีอยู่เนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ กะเลขใบแดงเนาะค่ะ เลขพิเศษใบแดงที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ถามมานะคะ ขอมานะกะยังบ่ทันได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสาวภูพานถ้าเห็นเพิ่นปล่อยออกมาแล้วก็จะฟ้าวเอาลงให้พี่น้องนะคะ ทันบ่ทันจังใดกะสาวภูพานกะจะเอาลงให้เนาะค่ะ ในวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะค่ะกะเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่รออยู่กะรอเบิ่งไปนะคะ ถ้าได้ก็จะเห็นนะคะ ถ้าบ่ได้ก็หมายความว่าสาวภูพานก็บ่รู้ว่าจะเอาอยู่ไสมาให้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รอเลขพิเศษใบแดงสาวภูพานก็อยากบอกว่าเลขปลดหนี้ใบเขียว สาวภูพานไปเบิ่งที่เปรียบเทียบกันแล้วนะคะ เพิ่นให้คล้ายๆกันเลยค่ะ ลักษณะเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเลขพิเศษใบแดงมามานะคะ พี่น้องก็เอาเลขปลดหนี้ใบเขียวเป็นหลักไปเลยเนาะค่ะ เอาลองไปเบิ่งนะคะ ลองไปเบิ่งนะคะในคลิปที่ผ่านมานะคะ เลขปลดหนี้ใบเขียวเนาะค่ะ พี่น้องก็ลองไปค้นหาในช่องสาวภูพานเบิ่งนะคะ เอาค่ะ มาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของสาวภูพานนะคะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามากดติดตามมารับชมให้ความเมตตากับสาวภูพานเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องรวยๆปังๆถูกหวยกันทุกคู่ทุกคนในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะคะ เอาค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ